สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับ Arter News ข่าวนะครับโอ้โหนะครับ บิ๊กต่ายนะครับ ได้ รับตำแหน่งนะครับรักษาการแทนผบตรนะครับเนื่องจากคุณแพทองธารนะครับหรือนายกอุ๊งอิ๊งนะครับก็ได้มีหนังสือนะครับ แต่งตั้งนะครับให้ บิ๊กต่ายนะครับรักษาแทนการ บิ๊กต่อนะครับเนื่องจากว่าทางบิ๊กต่อนะครับหรือว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับก็ได้เกษียณราชการไปนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ ก็มีนักข่าวนะครับก็ได้ไปสัมภาษณ์ทางบิ๊กต่ายนะครับว่า มีการเตรียมตัวในการที่แบบว่าที่จะถึงการแต่งตั้งผบตรคนที่สิบห้านี้ยังไงทางบิ๊กต่ายก็ เหมือนพูดรวมๆนะครับว่าโอ้ช่วงนี้ไม่รู้เลยครับก็คือเร่งทำงานอย่างเดียวทำงานอย่างเดียวไม่รู้เลยครับว่าเขาจะแต่งตั้งกันวันไหนนะครับก็ยังบอกไม่ได้ครับก็ ไม่ว่าไม่ไม่ว่าใครนะครับทั้งสามคนนะครับก็ สามารถเป็นผบตรได้หมดไม่ว่าจะเป็น ทั้งสามท่านนะครับก็คือบิ๊กต่ายก็ได้พูดเกริ่นมานะครับว่ามีทั้งหมดสามคนนะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็น ตัวท่านเองนะครับก็พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชรนะครับ อันดับสองนะครับก็ พลตำรวจเอก ไกรบุญสวดทรงนะครับอันดับสามพลตำรวจเอกชนาชูวงศ์นะครับก็นั่นแหละครับก็คือทั้งหมดสามคนสามารถ ขึ้นเป็นผบตรได้หมดนะครับสามารถรับใช้ประชาชนได้หมดนะครับก็ ทางบิ๊กต่ายเองนะครับก็บอกว่าอ๋อช่วงนี้ไม่ไม่ไม่ได้ทราบเลยครับคือทำแต่งานเร่งทำแต่งานครับก็ไม่รู้เลยครับ ก็ ตรงนี้นะครับที่เคยมีข่าวมาว่าจะมีม้ามืดนะครับแซงโค้งนะครับแซงทางโค้งนะครับอันนี้เรื่องจริงหรือ หรือเป็นแค่ข่าวประโคมขึ้นมาอันนี้ผมก็ ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า คนที่จะขึ้นมาก็คือพลตำรวจโทนะครับ ประจวบประจวบวงสุขนะครับก็คือเป็นเหมือนแบบว่า เป็นผู้ช่วยผบตรนะครับ ก็ เดือน ถ้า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 เดาอะไรไม่ผิดนะครับก็วิเคราะห์อะไรไม่ผิดนะครับก็น่าจะเดือนเดือนตุลาเนี่ยครับก็น่าจะขึ้นมาเป็นพลตำรวจเอก ประจวบวงสุขนะครับก็คือจะน่าจะแต่งตั้งเป็นรองผบตรนะครับ ก็ ทีนี้ตรงนี้จะเอามาเอามาอยู่ในในทั้งหมดเป็นกรุ๊ปสี่คนไหมหรือว่าจะรอบนี้จะมีแค่สามคนนะครับก็มีข่าวพูดกันมานะครับว่า คน อ่าท่านอ่า พลตำรวจนะครับโทประจวบวงสุขนะครับก็ได้ขึ้นขึ้นมาเป็นรองผบตรนะครับแล้วก็อาจจะได้เป็นผบตรนะครับก็คือเหมือนเป็นแซงทางโค้งนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้เคยมี อ่าเขาเรียกว่า นักข่าวได้ไปถามนะครับทาง อ่าเขาเรียกว่าอะไร ทางกูรูครับทางพวกแบบว่าอ่าถามว่าใครมาแรงนะครับก็ก็มีรายชื่อท่านอยู่ด้วยนะครับเหมือนแบบว่ามีบิ๊กต่ายกับ ท่านประจวบวงศ์สุขนะครับว่า มาแรงอ่ะพูดง่ายๆว่าสองคนเนี้ยอ่าไม่แน่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่จากที่ดูแล้ว ตอนนี้ ผมว่าน่าน่าจะยังเปล่าน่าน่าจะผมว่าน่าท่านท่านเพิ่งมาน่าจะยังไม่ได้ขึ้นหรอกมั้งแต่ผมว่าทั้งสามคนเนี้ย อันดับแรกเลยเนี่ย พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะครับหรือว่าบิ๊กต่ายเนี่ยมีโอกาสสูงสุดนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับก็คือรักษาการแทนแล้วรอบที่สองแล้วนะอย่าลืมรอบรอบที่สองแล้ว แล้ว ถ้าเกิดเอาตามอาวุโสอันดับหนึ่งเนี่ย ยังไงบิ๊กต่ายก็ต้องได้นะครับบิ๊กต่ายได้เป็นผบตร คือจ่อมาแล้วอ่ะแต่จะได้เป็นหรือไม่ได้เป็นอันนี้อันนี้ไม่ทราบนะครับอันนี้เราก็มาเป็นการมามาพูดวิเคราะห์แล้วก็มา อ่า เขาเรียกว่าอะไรมาอธิ อ่ะโอเคคือบางคนก็อาจจะไม่ค่อยได้ดูข่าวนะครับผมก็อ่าฟังดูข่าวมาอะไรเงี้ยก็อาจจะเอามาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่า ตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วนะครับก็อย่างเนี้ยบิ๊กต่ายเนี่ยตอนนี้จ่อแล้ว คือพูดง่ายๆว่า จ่อแล้วที่อาจจะได้นะคือคือแต่ก็อย่าลืมนะครั้งก่อนก็ก็ก็มีเหมือนกันนะก็ที่ ให้ อาวุโสอันดับหนึ่งรักษาการแทนแต่จริงๆแล้วพอเลือกไม่ได้เลือกอาวุโสอันดับหนึ่งไปเลือกอันดับสี่ขึ้นมาก็คือเป็น อ่าบิ๊กต่อใช่ไหม อ่าแล้วตอนนั้นอันดับหนึ่งเขาก็ไม่ได้ ทวงถามหรือก็ไม่ได้ไปร้องไปอะไรครับที่ว่าบิ๊กโจ๊กตอนหลังบิ๊กโจ๊กก็มาร้องให้ว่าตัวบิ๊กโจ๊กเองเป็นอันดับสองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อืม ครับก็ ตรงนี้นะครับทาง บิ๊กต่ายในจ่อแล้วแต่ก็ มันก็ไม่ได้แปลว่า อาจจะเลือกบิ๊กต่ายนะอันนี้ก็ จะเป็นการสลับขาว่าอ่าโอเค ผมให้คุณ รักษาการแทนไปก่อนขึ้นไปก่อนใจชื้นไปก่อนแต่พอเวลาเรื่องจริงก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาบิ๊กต่ายมันก็เป็นไม่ได้ ตรงนี้ก็ต้องดูไทม์ไลน์นะครับว่าหลังจากวันที่สามไปเนี่ย หรือ ต่อจากนี้ไปเนี่ย คือ อ่าโพลของตำรวจนะครับที่จะแต่งตั้งผบตรคนที่สิบห้าจะเป็นใครนะครับอ่าครับ ก็อย่างนี้มาทางฝั่งของทางบิ๊กโจ๊กมากนะครับทางบิ๊กโจ๊กนะครับก็ล่าสุดนะครับ ก็ได้ไป อ่าเป็นอ่า สมาคมชาวปากใต้ครับเป็นนายกสมาคมชาวปากใต้นะครับก็ ก็ได้มีการไปงานอ่าศาสตร์เดือนสิบนะครับเป็นงานจัดขึ้นของชาวปากใต้นะครับก็ได้มีการ โทรชวนนะครับของทนาย สิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับก็เป็นทนายสิทธานะครับ ก็โทรชวนว่าไปกินข้าวเย็นกันอะไรเงี้ยทางทนายทางทนายก็ไปนะครับ ทนายตั้มนะครับก็ไปกันทีนี้ก็ได้เจอนักข่าวนะครับก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่า อ๋อ ไม่เราคือพูดในในในทำนองว่าอ๋อบิ๊กโจ๊กเนี่ยคือแบบว่า ถ้า ในเรื่องทางคดีหรือทางทางอะไรเงี้ยคือก็เหนื่อยอ่ะ ก็คือโอกาสลุ้นก็ยากเหนื่อยเพราะว่าต้องต่อสู้หลายด้านนะครับ แต่คือทีนี้ก็จะพูดขยายความว่า อ่าตรงนี้นะครับก็ก็เป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันนะครับก็ในยามลำบากก็ไม่ทิ้งกันนะครับก็ก็มาหากันมา อ่าเขาเรียกว่าอะไร อ่า มาหากันมาพูดคุยกันอะไรเงี้ยครับก็คือไม่ใช่ว่าตอนที่มีอำนาจแล้วก็ โอ้คนก็เข้าหาแต่พอแบบเออตอนนี้ไม่มีอำนาจแล้ว ก็ อ่าไม่มีใครคบไม่มีใครเอาก็คือแบบทิ้งกันอะไรเงี้ยแต่อันนี้ ทนายตั้มนะครับก็ที่พูดในทำนองว่าตอนนี้คือแบบอยู่ในจุดที่ตกต่ำสุดก็ยังมาให้กำลังใจกันนะครับก็ยังมาพูดคุยกันนะครับก็ ไม่เกี่ยวกับว่าเออเป็นคนที่ว่า ให้ทางทนายตั้มไป เล่นงานทางบิ๊กต่อมันไม่เกี่ยวกันครับก็คือเป็นทนายเขาก็คือเหมือนว่าตรวจสอบหรือก็แบบว่าทำเองครับไม่เกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กอันนี้ก็ ในพูดเป็นในทำนองนี้ครับแล้วก็ พูดมีก็มีพูดถึงเกี่ยวกับ ภรรยาของบิ๊กต่อนะครับ มาดามกุ๊กไก่นะครับก็ ก็เหมือนว่ายอมรับว่า กว่าจะมาให้ปากคำหรือมาให้ถ้อยคำนี่ก็ใช้เวลานานนะครับก็ต้องขอบคุณทาง ทางอ่า กลตลนะครับ ที่ท่านเรวัตนะครับเป็นคณะกรรมการคือตรวจสอบ เกี่ยวกับตำรวจอยู่นะครับก็ทนายตั้มก็ได้พูดเกริ่นไว้นะครับว่าอ๋อเนี่ยคือ ดีมากเลยนะที่สามารถเชิญตัวเขา ทางมาดามกุ๊กไก่มา มา ให้ปากคำหรือมาให้ถ้อยคำอะไรเงี้ยได้ครับก็ก็ ก็มีการชมชมกันอะไรกันครับ ก็ทางนี้ทางทนายตั้มนะครับก็ ในส่วนนี้ก็เหมือนแบบว่าเออก็ พูดกับนักข่าวอีกนะครับว่า อืม ก็ บิ๊กโจ๊กนี่ก็น่าจะเหนื่อยในการที่จะกลับไปแต่ ยังไงก็ถามว่าอนาคตจะกลับไปได้ไหมก็ก็มีสิทธิ์ก็ไม่แน่ครับเพราะว่าทางบิ๊กโจ๊กนะครับก็เป็นคนที่มี รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เยอะมี เขาเรียกว่า connection อะไรครับที่จะดิวที่อะไรเงี้ยก็ไม่แน่ครับก็รอรอดูต่อไปครับ ส่วนทางบิ๊กโจ๊กนี่ครับก็ได้มีการไป งานนะครับของศาสตร์เดือนสิบนะครับหรือว่าทางทาง นายกสมาคมชาวปากใต้นะครับก็เป็นบิ๊กโจ๊กนะครับก็ได้มีการไปร้องเพลงคือเป็นงานสำคัญของทั้งชาวปากใต้มีการไปร้องเพลง มีจัดงานจัดอะไรนะครับ ก็ สำหรับตรงนี้นะครับถามว่าระหว่างสองคนนี้นะครับ บิ๊กต่ายกับบิ๊กโจ๊กนะครับอีกคนหนึ่ง ดวงถ้าจะรุ่งนะครับอีกคนหนึ่ง ดวงจะร่วง หรือจะเป็นจุดต่ำสุดแล้วหรือเปล่าหรือจะยังนะครับอันนี้ก็ ต้องขึ้นอยู่กับทั้งสองท่านนะครับทาง ทางบิ๊กต่ายนะครับก็ ดวงรุ่งจริงแต่จะได้เป็นผบตรเปล่าอันนี้ก็ไม่ไม่แน่ใจนะครับ มันก็คุมคุมเครือแต่ถามว่าโอกาสมีสิทธิ์ไหมอย่างร้อยหนึ่งก็แปดสิบแล้วอ่ะใช่ไหม แต่ถ้ามาทางฝั่งทางบิ๊กโจ๊กนะครับ ต้องต่อสู้หลายด่านนะครับไม่ว่าจะไปทาง ยื่นไปทางศาลปกครองสูงสุดนะครับแล้วก็ทางปปงนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ต้องมีทางปปชอีกนะครับก็โอ้โหหลายด่านมากมายนะครับ คือพูดง่ายๆว่าตอนนั้นครับก็ สองคนนี้นะครับก็อย่างบิ๊กต่ายนะครับเป็นคนเซ็นคำสั่งนะครับให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนนะครับนั่นนั่นก็คือ เป็นเหตุนะครับที่ว่าอาจจะไม่ได้ไม่แล้วเสร็จโดยเร็วนะครับก็เลยทำให้บิ๊กโจ๊กนะครับโดนพักราชการนะครับในตอนนั้นนะครับก็กลายเป็น จุดที่มาที่ไปนะครับจนฮะ มีการทูลเกล้าโปรดเกล้านะครับให้บิ๊กโจ๊กพ้นจากการ เป็นข้าราชการนะครับ พ้นจากตำแหน่งรองผบตรครับตรงนี้บิ๊กโจ๊กนะครับ หลังจากนี้นะครับก็ก็ไปยื่นเรื่องนะครับระงับ ฟ้องอ่าระงับอ่าสิ่งที่ตัวเองโดนนะครับระงับไว้ก่อนนู่นนี่นั่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางปปงเองเลยนะครับโอ้โหหรือว่าไปยื่นทาง ศาลปกครองสูงสุดนะครับว่าให้ระงับการแต่งตั้งผบตรนะครับก็ถามว่า ตรงนี้นะครับมันก็เป็น มันเป็นสิทธิ์ของทางบิ๊กโจ๊กนะครับที่คนคนหนึ่งที่จะขอความเป็นธรรมแล้วก็สามารถที่จะ ร้องขอได้นะครับไม่ผิดครับก็ แต่ถ้าเกิดทางศาลหรือทางปปงหรืออะไรเห็นโอเค รับเรื่องเห็นสมควรมันทุกอย่างมันก็สามารถพลิกได้หมดนะครับแต่ถ้า เขายังนิ่งเฉยทางศาลนิ่งเฉยอย่างไรมันก็จะต้องเป็นไปตามตามทำนองของธรรมที่มันจะเป็นนะครับตรงนี้ก็ สำหรับ เอฟ ซี บิ๊กโจ๊ก เอาใจช่วยบิ๊กโจ๊กนะครับผมก็อยากจะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามกันนะครับหรือว่าทางเป็น เอฟ ซี บิ๊กต่ายก็น่าจะมีนะครับ ก็ฝากฝาก ฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการวิเคราะห์ข่าวนะครับของวันนี้นะครับก็ ก็ประมาณนี้นะครับก็คือ ดวงนะครับอ่าอีกคนหนึ่งรุ่งอีกคนหนึ่งหรือจะร่วงครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวรอรอ รอต่อไปนะครับว่า จะเป็นในแบบไหนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบ ขออภัยด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด subscribe นะครับ และที่สำคัญจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเวลาลงคลิปนะครับท่านก็จะได้เห็นคลิปก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอาร์ตชวลิตนะครับ Arter News ข่าวนะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ